ผมอาจารย์เล็กตอนนี้ผมอยู่ที่สวนจันทร์ส่องฟ้าของนายกพินัยนายกสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นายกแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรนามสกุลอะไรที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
ครับผมนายพินัยพยมครับ ที่นี่คือตำบลเวียงหัก อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีครับ
ในแปลงทุเรียนแปลงเนี่ยของสวนจันทร์ส่องฟ้ามีทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับก็สวนจันทร์ส่องฟ้ามีทั้งหมดทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ ถ้าทุเรียนประมาณสองปีเนี่ยก็มีอยู่สามร้อยต้นครับ
อ่าไอ้ปลายต้นเนี่ยอายุมันเท่าไหร่
อันนี้สองปีครับ
สองปี
ครับ
สองปีได้ใหญ่เนาะ
เป็นพันธุ์กระดุมฮะ
พันกระดุม
ครับผม
ปกติกระดุมนี่โตช้านะ
โตช้าครับ
อ่าอันนี้เห็นนายกได้มีโอกาสเอา Super Micro Mix มาพ่น
ครับ
พ่นไปหลังจากพ่นไปเนี่ยอ่าสังเกตว่าอะไรเกิดขึ้นครับ
ก็มีความเจริญเติบโตครับ แล้วก็มีการแตกใบอ่อนอยู่สม่ำเสมอนะครับ ก็ถือว่า
ราก
ความแตกใบอ่อนเนี่ยมันก็จะแตกตลอดนะครับ ก็เจริญเติบโตดีครับ
แล้วระบบรากเป็นยังไงครับ
ระบบรากก็ถือว่าเป็นมีรากฝอยนะครับ และรากที่ กินอาหารนะครับ ก็ขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับถ้าพืชชนิดใดก็แล้วแต่ถ้ามีใบดีรากดี ก็ถือว่าเป็น ต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ยิ่งใช้ Super Micro Mix ด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เอ่อเห็นว่านายกมีโครงการทำสวนทุเรียนขายด้วยเหรอครับ
ครับ ก็จากเดิมที่เราเคยทำของเราเองแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเราก็เองเราเราก็ถือว่าเราเป็นมืออาชีพพอสมควรที่เราจะแบ่งปันประโยชน์ให้กับพี่น้องที่ชอบต้องการมีสวนผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนที่เป็นราชาของผลไม้ ผมก็เลยจัดสรรพื้นที่บางส่วนนะครับสำหรับ คนที่ต้องการลงทุนสวนทุเรียน แล้วก็ไม่ไม่ไม่สะดวกกับการทำผมก็จะบริการบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จนะฮะตั้งแต่ปลูกนะครับดูแลรักษานะครับจนกระทั่งถึงเก็บผลนะครับถ้าท่านใดสน
พวกนี้ก็คือดูแลให้หมด
ครับผม
ก็เขาลงทุนซื้อมีโฉนด
ครับมีโฉนดครับ
โอนและเราดูแลให้
ครับก็แพ็กเกจแรกก็คืออ่าซื้อที่เรานะครับอ่าเราจะดูแลให้สามปีนะครับอ่าแล้วก็มีการผ่อนชำระนะครับตามขั้นตอนนะครับถึงเวลาเราก็จะโอนโฉนดที่ดินให้กับผู้ซื้อนะครับตามสัญญานะครับ
ส่วนใหญ่ที่ที่จัดสรรนี่อยู่แถวไหนครับ
ก็มีทั้งมีทั้งจังหวัดจันทบุรีนะครับตำบลฉมันนะครับแล้วก็มีที่ ตำบลปัทวีอ่าโทษตำบลปราณีตนะฮะ มีสองแห่งสองจุดนะพื้นที่ของเรานั้นอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำนะครับเพราะพืชต้องการน้ำนะครับ
ติดถนนไหมครับ
พื้นที่ของแต่ละแปลงติดถนนนะมีพื้นที่มีพื้นชุมชนมีถนนไฟฟ้านะครับพร้อมนะครับ
ก็ไร่หนึ่งเนี่ยราคาประประมาณได้ไหมครับ
ก็สตาร์ทเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ แปดแสน บาทครับ
แปดแสน
ดูแลฟรีสามปีนะครับ
อ่า
ดูแลฟรีสามปีนะครับท่านก็สามารถ
คือต้นโตเลยว่างั้นเถอะ
มาเก็บผลได้เลยนะครับเพราะปีที่สี่ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนั้นเราจะดูแลฟรีสามปีนะครับ
อ่า อืม ก็คือแปดแสนเนี่ยรวมค่าการจัดการตั้งแต่
ดำเนินการทั้งหมดนะครับ
การปลูกวางระบบท่อ
ครับ
จนเก็บจนสามารถเก็บเกี่ยวได้
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วถ้าเขาจะให้เราทำดอกทำอะไรต่อเนื่อง
ครับ อันนั้นก็มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หมดชำระ
สัญญาสามปี
ชำระหนี้สินนะครับในจำนวนสามปีในข้อตกลงนะครับ
อ๋อแล้วถ้าคนสนใจอะนะขอเบอร์โทรศัพท์นายกหน่อยครับ
ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับนายพินัยพยมนายกเทศมนตรีตำบลหักศูนย์ แปด หกนะ สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ครับ
ครับอ่าก็ขอบคุณนะครับก็ท่านที่สนใจก็โทรเบอร์นี้หานายกวินัยครับวันนี้ขอขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ